สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กิจกรรมแจกอั่งเปานะหลังจากที่กิจกรรมแจก15วอของเราจบลงแล้วนะก็มีคนรับไปก่อนอื่นมาดูกันดีกว่าคนเม้นเยอะมากๆนะทุกคนคนเม้นเยอะมากๆเลยนะสำหรับรอบนี้นะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะเราไม่ได้ตอบนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ใช่ผู้โชคดีนะแต่ผมตอบสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีนะนี่ตรงนี้นะครับก็ เราได้ทำการแจกไปแล้วนะทุกคนอยู่ที่15 wallet นั่นเองนะครับที่เราได้ทำการแจกไปนะสำหรับใครที่สงสัยผมแจกจริงไหมทักไปถามได้นะทุกคน ทักไปถามได้นะทุกคนมีเบอร์อยู่ใครสงสัยนะผมแจกจริงไหมนะอันนี้ตรงนี้ก็เข้าแล้วครับขอบคุณครับนะตรงนี้นะครับเราอาจจะแจกช้าหน่อยแต่ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ไว้นะทุกคนก็ เราจะแจกเหมือนเดิมนั่นเองนะทุกคนอาจจะแจกช้าหน่อยนั่นเองนะก็คนนี้นะฮะทุกคนเม้นถูกนั่นเองนะครับหลังจากที่เราไม่ได้แจกมา2 EP ก็คือลากตั้งแต่ EP ที่104 147 กับ148นะถ้าจำไม่ผิดนะ แสดงว่าเราแจกอยู่ที่148นั่นเองนะรอบนี้นะครับเราแจกเหมือนเดิมนะทุกคนแต่แจกน้อยหน่อยนะครับใครที่อยากรับแจกอยู่ที่5 wallet นั่นเองนะครับแจกอยู่ที่5 wallet นะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรานะก็เพียงเพื่อนๆเม้นโค้ดตามนี้ได้เลยนะ C B X O Z มีแค่นี้นะทุกคนมีแค่นี้แต่นะทุกคนแต่ ต้องเพิ่มตรงนี้ไปด้วย3 2 1ทีละบรรทัดหรือ พิมพ์ต่อกันก็ได้นะทุกคนมีตามนี้นะ CB 3 X O 2 Z 1นะทุกคนตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้เพียง1ท่านเท่านั้นนะทุกคนใครทันใครได้นะทุกคนแจกเพียง1ท่านเท่านั้น5 wallet นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรามีแค่นี้นะเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ